สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับสวัสดี FC ยามเย็นนะครับตอนนี้ ที่บ้านแมงกะบี้นะครับก็ วันนี้มีแดดนะครับ ก็ฝนไม่ได้ตกนะครับเหมือนหลายพื้นที่นะครับ เราก็ได้ดูข่าวนะครับก็น้ำท่วมภาคเหนือ นะครับแต่ว่าบ้านผมเนี่ย เขาเรียกว่า ภาคเหนือตอนล่าง นะครับ ก็ยังไม่มีน้ำที่จะ มาท่วมตรงนี้เนาะกำแพงเพชรน้ำยังไม่ท่วมนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาเล่าข่าวนะครับวันนี้ข่าวดีด้วยนะครับทุกคน เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาบอกข่าวดีนะครับข่าวดีอะไรนะครับ ข่าวดีเกี่ยวกับลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับผม ข่าวดีที่ว่าก็คืองานเข้านะครับทุกคนนะครับ งานเข้าแล้วแบบว่า สุดยอดอะทำไมถึงบอกว่าสุดยอดเพราะว่างานที่เขามาเล่นเนี่ย ใกล้บ้านแมงกะบี้เลย นะครับไม่ถึงกับ เดินไปถึงนะครับแต่ว่า ระยะทางเนี่ยมันไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับ มันก็พอเดินทางไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ FC ได้ดูกันว่าที่ไหน นะครับ โอเคครับ นี่เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมดูตารางนะครับอันนี้จาก Facebook นะครับแม่พิสมัยนะครับ แต่ว่า เจอกันปีหน้านะครับปี 2568 นะครับ โอเคครับเมื่อ 5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับที่เฟซแม่พิสมัยบารมีนะครับ งานเข้านะครับ 8 เมษายนนะครับ 2568 ก็คือปีหน้า ทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีพร้อมด้วยนางเอกน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรนะครับ ทำการแสดงที่วัดกวางทองนะครับ วัดกวางทองนะครับอยู่ตำบลบ่อทอง อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพคุณพี่นิพาพันธ์ นะครับเป็นอย่างสูงที่เรียกใช้ นะครับแล้วพบกันแฟนลิเกพิษณุโลกเอาแล้วนะครับทุกคน นี่ครับสุดยอดแล้วครับมาถึงพิษณุโลกแล้วนะครับ ก็คือว่า อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับมันเป็นเขตติดต่อกับ อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรก็คือบ้านผมครับ คืออำเภอลานกระบือเนี่ยมันใกล้ บางระกำพิษณุโลกครับ ที่ผมจับ GPS เมื่อกี้ อยู่ห่างกันนะครับประมาณ49กิโล นะครับ49กิโลนะครับ ก็เดินทางไม่ถึงชั่วโมง นะครับก็ถึงนะครับ เดินทางไม่ถึงชั่วโมงนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับ ก็ใกล้บ้านอยู่นะครับ นี่แหละครับ ตั้งแต่ตามลิเกมาเนี่ยใกล้บ้านที่สุดก็งานนี้แหละนะครับ แต่ว่าที่กำแพงเพชรอะนะครับยังไม่มีในตารางงานเลยเนาะ นะครับตอนนี้ก็ดีใจนะที่ ลิเกเนี่ยได้มาทางภาคเหนือตอนล่าง ก็มี กำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับ พิจิตร นะครับเนี่ยโซนนี้นะครับ โซนนครสวรรค์อย่างเงี้ยก็คือลิเกก็มานะครับ แต่ว่ากำแพงเพชรยังไม่มี นะครับกำแพงเพชรยังไม่มีนะครับผม ก็ดีครับ แต่ว่าเราต้องรอปีหน้านะ <laughs> ไม่ใช่เดือนหน้านะครับ ปีหน้า ก็รอได้ครับ เมษายน อันนี้คือก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนสงกรานต์ ก็ บอกแล้วนะครับว่า ตอนนี้คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็เริ่มมีชื่อเสียงนะครับ มี หลาย ๆ จังหวัดเริ่มรู้จัก นะครับ แล้วก็ได้ทำการว่าจ้าง นะครับ วัดกวางทองนะครับ ผมก็ไม่เคยไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ผม นะครับ มีโอกาสผ่านไปวัดกวางทองนะครับ ก็จะ ไปถ่ายคลิปให้ FC ได้รับชมกันว่าที่วัดกวางทองน่ะนะครับ เป็นวัดแบบไหน นะครับ อยู่ยังไงนะครับ ก่อนที่เขาจะไปเล่นในปีหน้า นะครับ ถ้าผมได้ผ่านไปนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าถ้าผมผ่านแล้วมันสามารถแวะไปถ่ายได้ ก็จะถ่ายมาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ขอเสียงชาวพิษณุโลกหน่อยนะครับ ผมก็กำแพงเพชรอะเนาะ กำแพงเพชรกับพิษณุโลกก็คือเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกัน นะครับ ก็ แน่นอนเนาะไปให้กำลังใจนะครับ พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดานะครับ นางเอกนุ่นเนตรชนกนะครับ แล้วก็นางเอกออยตรีชฎาเนาะนะครับ แล้วก็ทีมงานบ้านบารมีนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคนเนาะลิเกมาใกล้บ้านเราเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีมากำแพงเพชรเลยดีกว่านะครับ ใครที่เป็น FC ชาวกำแพงเพชรนะครับ ช่วยบอกประชาสัมพันธ์หน่อยว่า จ้างคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีมาเล่นที่แถวกำแพงหน่อยเนาะ นะครับ เพราะว่ายังไม่มีมา นะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีมาเนี่ยจะไปเล่นอำเภอไหน นะครับ เพราะว่า แต่ละอำเภอมันก็ไม่ได้ใกล้กันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาในกำแพงก็โอเคนะครับ แต่ก็ต้องดูนะว่ามาอำเภอไหนนะครับ บางที จุด เขตอำเภอที่มันไปติดกับจังหวัดอื่น อย่างเช่น ไปติดฝั่งสุโขทัยอะไรอย่างเงี้ย ไปติดฝั่งนครสวรรค์หรือว่าไปติดฝั่งจังหวัดตากอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไกลนะครับแต่อันนี้คือ ถ้าผมอยู่อำเภออื่นอ่ะ มันก็จะไกลนะ แต่ผมน่ะอยู่อำเภอลานกระบือแล้วมันใกล้กับอำเภอบางระกำมันติดกัน ผมขี่ไปนิดเดียวก็ถึงบางระกำแล้ว นะครับ เนี่ยก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็มาสัก40กว่านาทีก็ถึงแล้วนะครับ ทุกคน ก็ถือว่าโอเคเนาะ นะครับ ก็เป็น ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง นะครับ ที่ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่แบบเริ่มมีงานเข้ามานะครับ ยังไงก็ขอให้มีงานเยอะๆเนาะ นะครับ ลูกทีมนะครับ ก็จะได้ มีรายได้นะครับ ก็งานนะครับ ถ้ามีทุกวันน่ะ ก็ยิ่งดีนะ แต่ว่า มันก็เพิ่งจะเริ่มมาเนาะเริ่มมีงานนะครับ อาจจะไม่ทุกวัน นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ถือว่าเดือนหนึ่งก็ มีคนจ้างงานเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ ถ้าเทียบ แต่ก่อนที่ น้องนุ่นยังไม่มานะครับ ก็คือยังไม่มีใครรู้จักเลยนะ ต้องพูดตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องนุ่นยังไม่มาเนี่ย ก็คือถามผมผมก็ไม่รู้จักนะครับFC หลายท่านก็ยังไม่รู้จักเหมือนกัน คณะอะไรรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีคณะ อะไรชื่อยาวๆนะครับ แต่พอเราได้รู้จักเราก็เริ่มเรียกถูกนะครับ ตอนแรกผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ ทุกคนเพราะว่า เขาใช้ ชื่อจริงเนี่ย นะครับ ก็คือ พี่น้องสองคนมารวมกัน นะครับรุ่งฟ้ากฤษดา นะครับเนี่ยสองคนรวมกันมันก็เลยหลายพยางค์แล้วก็บ้าน บารมีอีกทีนึงนะครับ แต่ให้รู้ว่าก็คือลิเกเนี้ยจริงๆก็คือลิเกคณะบารมีนั่นแหละบ้านบารมีนั่นแหละนะครับ ทีมนะถ้าเรียกก็ย่อนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยาวก็เรียกบ้านบารมีก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรียกแบบสองพยางค์ก็ลิเกรุ่งฟ้าก็ได้ นะครับ ถ้า FC กลัวเรียกไม่ถูกก็ ลิเกรุ่งฟ้าก็พอแล้ว เพราะว่าได้ชื่อพระเอกแนทรุ่งฟ้ามาคนเดียวก็ถือว่าจำง่ายอยู่ นะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าร้อนนะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีลมครับ ไม่มีลม ผมก็ยืนทำคลิปอยู่ก็ร้อนนะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็อันนั้นผมซักผ้าที่ เอาไว้ ซ่อมรถนะครับ ก็คือเอาไว้ซับน้ำมันซับมือ นะครับ ก็คือผ้าที่ใช้เกี่ยวกับงานช่างนะครับ ก็เหมือนผ้าขี้ริ้วแหละอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ เก็บผ้าส่วนนั้นเอาไว้แบบใช้ในงานช่าง เอาไว้เช็ดเครื่อง เอาไว้เช็ดน้ำมัน นะครับ ผมก็ไม่ได้ทิ้งนะเสื้อผ้าอันไหนที่มันพอแบบว่า พอจะใช้เป็นผ้าเก่าๆนะครับ ใช้ ของให้มีประโยชน์และก็มีคุณค่านะครับ ทุกคน โอ้ร้อนเนาะนะครับ ร้อนร้อนร้อนนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะมาช่วงไหนนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อคืนน่ะข่าวที่ดังที่สุดก็คือ ข่าวเครื่องบินตก เครื่องบินเล็กตกนะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหมอำเภอบางปะกงเนาะ นะครับ เป็นโศกนาฏกรรมนะที่แบบว่า ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้สูญเสียด้วยนะครับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ คือโอ้โห FC ครับ บนท้องฟ้ามันสูงเท่าไหร่ เครื่องบินดิ่งลงมาอย่างเงี้ย มันพุ่ง แล้วตรงนั้นรู้สึกว่าจะเป็น เขาเรียกยังไง FC ป่าชายเลนเหรอครับ หรือมันเป็นลักษณะเป็นน้ำเป็นดินโคลนอ่ะ ก็คือมันลึกครับ ที่บอกว่าเอาแมคโครตักอะไรอีกก็เจอเศษซากเจอ ชิ้นส่วนมนุษย์ มันก็ได้เท่านั้นนะ FC นะครับ เพราะว่า จะให้เห็นแบบเป็นศพคนทั้งตัวเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องบินระเบิดด้วยนะ คือ ลงปุ๊บมันระเบิดตุ้มอย่างเงี้ยครับ แล้วคนที่ได้รับระเบิดร่างก็แหลก นะครับ ก็เสียใจด้วยนะ FC เนาะคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะนะครับ เห็นว่าตกหลุมอากาศนะครับน่ากลัวครับ FC นะครับ เครื่องบินอะนะครับ ก็อย่างว่าเนาะแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าการเดินทางนี้ผมจะเลี่ยงเครื่องบินเลยนะ ไม่เอาครับ มันเดินทางแค่ชั่วโมงเดียวถึงก็จริงแต่ว่าผมกลัวครับ แล้วผมก็ มีประสบการณ์นั่งเครื่องบินแล้วมันปวดหูปวดมาก แรงดันอากาศข้างบนอะนะครับ คือมันปวดหัวปวดหูจริงนะ เป็นอะไรที่ทรมานมากครับ ผมไม่ชอบไง ผมก็เลยไม่ครับ ไม่ขึ้นเครื่องบินนะครับ มีอะไรเราขึ้นรถทัวร์เรา ขึ้นรถโดยสารหรือว่ารถ ส่วนตัวเราดีกว่า นะครับ พยายามรักษาชีวิตเอาไว้ให้ปลอดภัยนะทุกคนเนาะนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับ ก็ปีหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันที่พิษณุโลกนะครับ ทุกคน ก็ยังไงเดี๋ยวแมงกะบี้ก็ไปถ่ายให้ FC ได้รับชมกันนะครับ รอปีหน้านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ